จะไปจับเขาโต๊ะข้างหลังอะคือเป็นไร เนี่ย ดู ดูดู โนโนอ่ะเนี่ยอ่ะร้อนร้อนต้องทำไง ร้อนต้องทำไง ร้อนต้องทำแบบไหน ไม่เอานะ ยังร้อนอยู่ เอาอะไร
มีเธอ มี มี
นี่มามาหม่ำหม่ำละ ไปเธอมามาหม่ำหม่ำละดูดิ นี่ เอาใส่ใช้ผิดด้าน
อ๋อตกนี่เหรอ
ระวังตกนะคะคนเก่ง
อันเดียวพอแล้ว
เอาอันเดียวพอ
อันนี้ไปนั่งดูได้
อันเดียวพออ่านเอาหนังสือไปดูอ่ะ ที่ไหนคะยังมีสครับขายไหมคะมีนะสครับยังมีอยู่ไปกดในตะกร้าได้เลยเนาะตะกร้ายังอยู่ปะ
ไม่แน่ใจ
สครับมีอยู่นะ แงะแงะ
มีพอแล้วอันเดียวพอแล้วเนี่ยดูนี่เดี๋ยวดูรูปเนี่ย
พอแล้วทิชชู่อ่ะ
นี่
นี่มีเธอดูนี่อะไรอ่ะ อ้ำ อ้ำ เช็ดมันหมดเช็ดที่นั่งด้วยใช้เก้าอี้ เอาปะ ให้ชิมมาปะ กัด ร้อนออกร้อนร้อนไปหมดอะไม่ร้อนแล้วอันเนี้ย แน่ หล่นเลย โตเร็วมาก จริง เขามองน้องโตข้างหลัง
เออ
ดู ร้อนเลย โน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 
เสิร์ฟราเมงครับ
วินี่ เป็นไฟแต่ไม่ใช่ของเรา ไฟไม่ใช่ของเรา ของน้องรอก่อนของน้องรอก่อน น้องรอก่อนอ่ะน้องเอาอ่านไปอยากกินอันไหนบอกมาม่าอ่ะ อยากกินไหนบอกมาม่าแล้วกัน ระวังลุงพีขโมยน้องนะ ไม่เอา พี่ อ๋อมีเด็กนั่งอยู่ตรงข้ามพี่ไม่เอา เธอสั่งสองอย่างเลยเหรอ
มีเธอ มือไม่ถึงวะ
มีเธอ พี่เขากลัวแล้วเนี่ย นี่หมามาให้ชิมนี้ป่ะ ไอเธอ หันมานี่ชิมไหมมาหม่ำไหม มีเธอ มีเธอ อ่ะนี่
นี่มาเนี่ยมันร้อนอยู่
ชิมดิ ชิมดิอุ๊ย ชิมดิ อร่อยปะ โอ้โห ร้อนเหรอเป่าดิเป่า เป่าก่อน เป่าเป่า เป่าก่อน
ครับ
เป่าก่อนเป่า เป่า จะบอกให้หล่อน เป่าก่อนพูดก่อน ไก่
ครับ
ไก่ไก่เออ ไก่เออไฟร้อนร้อน
รอก่อนมันร้อน
ไก่เออไก่ ไก่อะ ร้อนไหมอะ ก็หมามาบอกให้น้องเป่ามันไม่ร้อนแล้วน้องชอบเวอร์อะ คือน้องเวอร์ตลอด เอานี่หันมาพี่เขากินข้าว เอานี่เอา ร้อนไหม เคี้ยวเลยนั่งดีๆนั่งเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ ร้อนว่ะ อากาศอะแล้วดูชุดหนูดิ กุมภาไอ้ไผ่ หล่อน น่ารักไหม มีเธอ หันมาแล้ว แอลหนุ่มแอลหนุ่ม แอลหนุ่ม มีเธออร่อยไหมเนี้ย ไฟเป็นไฟเอาอันนี้ไหมเอาอีกปะ หม่ำปะ เพราะถ้ามีเธอไม่หม่ำมามาละปรุงแล้วนะ อันนี้อ่ะเนี่ย ร้อนอยู่เห็นไหม ร้อนไหมล่ะ อ่ะร้อนไหมล่ะ ร้อนไหม เห็นไหมล่ะมามาบอกแล้วว่าร้อน เป่าก่อน เป่าก่อนเป่าก่อน สั่งสครับที่ช่องไหนคะ
ไม่ไม่จิ้ม ไม่เอา
ของพี่ไดไม่ขึ้นต้องไปของพี่บิวช่องพี่บิวเลย
ไม่เผ็ด นี่เผ็ด
ต้องไปช่องพี่บิวเพราะว่าตะกร้าอยู่ในช่องพี่บิว อันเนี้ยฝั่งนี้นี่โนโน น้ำ
ไม่เอาคนติดต่อทางแล้วบอกแอดมินก็ได้
กดติดต่อร้านค้าแล้วบอกแอดมินก็ได้นะ ช่องพี่บิวอ่ะ ไม่รู้ว่าตะกร้าขึ้นอยู่เปล่า ปลาเลยปลาเลยเพราะว่าร้อน มองหนุ่มเนี่ยเขามองหนุ่มอยู่ แอดมินชื่อจนหลงปะใช่ ทักแอดมินได้เลย ติดต่อร้านค้าในช่องพี่บิวนะ ใครที่จะเอาสครับ เดี๋ยวมีแอดมินตอบ เป็นอะไรเนี่ยนี้ ไปมองเขาแล้วก็กรีดกราด มานี่ โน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  กินไหมเนี่ยเฟรนช์ฟรายอ่ะกินเฟรนช์ฟรายไหม อ่ะ อ่ะหันมาทางนี้เนี่ยหันทางนี้ นั่งลงนั่งลง เอานี้นั่งลงมาเฟรนช์ฟรายไหมเนี่ย เอาถือเอง แล้วก็หันมาทางนี้ หันมา ไม่ร้อนแล้ว โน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 ไม่เรียกพี่เขาไม่เรียกพี่เขา ไม่รู้ไรใครแต่พอน้องหันมาเอ้ามีเธอ ทำดีๆ แม่ก็จะกินแบบ กินคำดูคำ อร่อยปะ
เออ อ๋อ
มันแบบเย็นๆอ่ะ มากับนี่ค่ะ ลุงคนนี้ค่ะ มีเธอเอานี้ไหมเอานี้อีกปะ เอาไหมหม่ำไหม ถ้าหม่ำมาม่าจะให้กิน
เฮ้ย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  ลืมแล้ว
เดี๋ยวเธอ หันมา no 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 เราไม่ใช่รู้จักตอนนี้ นั่งดีๆ เออนั่ง นั่งนั่งนั่ง หันไปมองอีกแล้ว นั่ง อันเนี้ยนี่ มัม มัมก่อน นี่มัม มัมไหม ไม่เอาแล้วเหรอ อืม จบ ไม่เอาหันมา พี่เขาดุแล้วนะ เร็ว นี่นี่นี่กินนี้เอา ไก่กินไหมไก่อ่ะ กินไก่ไหม
นอน
โอ้โหต้องเคี่ยวออก นี่เขาเนี่ยไปมอง มองอีกแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ทำอะไรเนี่ย ช่วยด้วย อยู่อยุธยาใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะอยู่กรุงเทพ เดี๋ยวไปอยุธยาวันที่3ไปด้วยมีเธอหันมานี่เร็ว ร้อนใช่ไหมเนี่ย เธอว่าเขาร้อนปะ มีเธออะ
ร้อนเลยเขาผมเปียกแล้ว
ฮะ
ผมเขาเปียกแล้วข้างหลัง
อืม ทำดี กวนนะกวนประสาทนี่ไก่กินไก่ไหม ก็มากินซี่แหละ มีเธอคือสนใจแต่ข้างหลังอะตอนเนี้ย เธอเรียกดิ
มีเธอ กินเป็นไฟ นี่ไก่ กินไหมเอาไหม ร้อน
ดู คิดว่าไง อ๋อ หันมาทางนี้ ทำไมอยู่ไม่เฉย นี่กินไก่ก่อน ดูพี่ๆเนี่ยพี่ๆเขาบอกว่าอะไรเนี่ยอุ๊ยเขาบอกว่ามีเธออุ๊ยมีเธอน่ารักจังเลย จะรั่ว มี มานี่ จะบ้า เธอเอาเขาไปนั่งฝั่งนู้นไป
อืม มีเธอ นี่ กลับหาย
เดี๋ยวเธอะเดี๋ยวเธอะ